สวัสดีทุกคนนะครับ ปีที่แล้วเนี่ยเราลงงานวิ่งไป สิบห้า งาน ส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเป็นทางถนนนะครับ แล้วก็จะเป็นทาง trail เนี่ยประมาณ สอง งานนะครับ ระยะไกลสุดก็ สามสิบ โล ตอนนี้เราใช้นาฬิกาที่เป็น Apple Watch ในการที่เราจะใช้จับในเรื่องของเวลา ใช้จับในเรื่องของ heart rate ต่างๆเนี่ย ตอนนี้เราใช้ค่ามาตรฐานเลยครับ โดยการใช้ max heart rate เนี่ย สองร้อยยี่สิบ เนาะ แล้วก็ลบด้วยอายุเนี่ย แล้วก็ถูกซอยออกมาเป็นโซนตามที่นาฬิกามันจัดมาให้ ในรอบนี้ผมได้มีโอกาสนะครับ ได้ไปทำการ test ตัว วี โอ ทู Max เพื่อจะหาค่าความฟิตนะครับ แล้วก็การตรวจ lactate ในเลือดเนี่ย เพื่อจะดูว่าเราเนี่ยมีโซนหัวใจอยู่ที่เท่าไหร่ในการวิ่งในแต่ละโซนนะครับ เพื่อที่จะให้ผมรู้นะครับว่าโซนหัวใจในการซ้อมของผมอะจริง ๆ แล้วเนี่ยโซนหัวใจที่เป็นโซน สอง หรือโซนซ้อมของเราเนี่ยจะอยู่ที่ heart rate อยู่ที่ประมาณเท่าไหร่นะ ซึ่งวันนี้ทาง PREVO เนี่ยเขาให้เราได้ไปทำการทดสอบนะครับทางตัว วี โอ ทู Max เพื่อจะดูความฟิตของร่างกายเราด้วย แล้วก็ในการตรวจของตัว Lactate Threshold ด้วยนะครับ เพื่อจะมาดูโซนหัวใจของเรา เดี๋ยวเราไปดูในคลิปนี้กันครับว่าเขามีการตรวจยังไงบ้างแล้วผมต้องวิ่งอีกเท่าไหร่เนาะเดี๋ยวไปดูกันในคลิปนี้ครับ
มึงไปดูไหนมึงไปดูรองเท้าเขาเปล่า ไปดูยังไงก้มดูรองเท้าเขาเปล่า
เกือบแล้วโอ้พี่เอ้ย
อ่าสว่างแล้ว สวัสดีตอนเช้าทุกคนนะครับ วันนี้อยู่ที่สนามทูปะเตมี วันนี้เรามามาทำอะไรเพราะว่า
มาตรวจ วี โอ ทู Max แล้วก็ Lactate ครับผม
โอเค ได้ยินแล้วนะ วันนี้มาตรวจ วี โอ ทู Max กับ Lactate Threshold ของร่างกายผมเนาะ เพราะว่าเราเพิ่งจบบางแสน ยี่สิบเอ็ด มาเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมา แล้วก็ Recovery ประมาณ สองสาม วัน แล้วเราก็มาลองตรวจกันดู ดูอะไร ดูเพื่ออะไร หนึ่ง เช็คความฟิตของร่างกายนะครับ สอง ก็คือดูเรื่องโซน จะเกี่ยวข้องด้วยใช่ไหม
ใช่
เพราะว่าเราต้องรู้โซนตัวเองถูกป่ะ
ใช่ครับ
นะครับ โซนหัวใจตัวเอง เดี๋ยวมาดูกันว่ามีวิธีการตรวจยังไงบ้าง ซึ่งไม่เคยทำเหมือนกัน เดี๋ยวมาลองดู วันนี้ PREVO เขาจัดให้ มัน มันเอาไปสำหรับนักวิ่งมันต้องใช้แบบประโยชน์อะไรอ่ะ
ครับ
จริงๆอ่ะ วี โอ ทู Max รู้อะไร
ครับ จริงๆอ่ะการตรวจ วี โอ ทู Max แล้วก็ Lactate อ่ะจะได้ในเรื่องของโซนการซ้อมอยู่แล้ว แต่ว่าสิ่งที่มันแตกต่างระหว่าง
อืม
วี โอ ทู Max แล้วก็
อืม
Lactate อะครับ วี โอ ทู Max เนี่ยมันจะใช้ในการประเมินสมรรถภาพปอดแล้วก็หัวใจนะครับ
อ่า อ่า
แล้วก็ค่าที่ได้เนี่ยจุดเด่นเลยคือจะได้ค่าในเรื่องของการใช้ออกซิเจนสูงสุดของร่างกายเรา
อืมอืม
นะครับ ส่วน Lactate เนี่ยจะเป็นการเจาะที่ปลายนิ้วเพื่อดูเลือดนะครับที่มันเกิดตัว
ครับ อืม
lactate ที่มัน
อืม
เกิดขึ้นในร่างกาย
อืม
นะครับ ซึ่งจะสามารถใช้ในการออกแบบโซนการฝึกซ้อมได้ครับ
คือ คือจริงๆมันก็ คือรู้ไว้ดีกว่าถูกป่ะคือรู้ไว้ดีกว่าเพราะว่าบางทีแบบบางทีบางคนอาจจะวิ่งแบบ
ใช่ครับ
over over pace ตัวเองหรือ over แบบโซนตัวเองเงี้ยมันอันตรายถูกป่ะใช่ป่ะภูมาเป็นนักวิทยาศาสตร์การกีฬานะทุกคนนี่เราเอามืออาชีพมาโดยตรงแต่
ใช่ครับ ใช่ครับ
วี โอ ทู Max เนี่ยถ้าคิดง่ายๆคือยิ่งเยอะยิ่งฟิต
เออใช่ครับ
ใช่ไหม ใช่ไหม
ใช่ครับ แต่ว่าค่า วี ทู Max เนี่ยก็ไม่ใช่ทุกอย่าง
อืมอืม
สำหรับการออกกำลังกาย
ใช่ใช่
ซึ่งต่อให้ วี ทู Max สูง แต่ว่าพอมาดูไส้ในครับ ในเรื่องของโซนแอโรบิกหรือว่าโซน anaerobic เนี่ย
อืม อืม
ซึ่งตรงเนี้ยมันจะเป็นปัจจัยสำคัญที่สุดในการ
โอเค
วิ่งระยะยาว
โอเคโอเคชัดเจนเพราะฉะนั้นเนี่ย วี โอ ทู Max ของคนวิ่งร้อยเมตรกับ วี โอ ทู Max ของคนวิ่งมาราธอนหรือ ultra เนี่ยก็แตกต่างกันเลยใช่ไหม
ต่างกัน ใช่ครับ
โอเคงั้นวันนี้ต้องทำอะไรบ้าง step แรกเดี๋ยวเล่าให้ฟังหน่อย
ครับ ก็สิ่งแรกเลยคือการเตรียมตัวมาก่อนนะครับ
อ่า
ก็คืออ่างดออกกำลังกายโซนสูงเนี่ยมาอย่างน้อย ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
ครับ
นะครับสองก็คืออ่าพักผ่อนให้เพียงพอ เจ็ดถึงแปด ชั่วโมง
ครับ
ครับสามก็คืองดอาหารมื้อหลักเนี่ยมาอย่างน้อย แปดถึงสิบสอง ชั่วโมงนะครับ
เหมือนเจาะเลือดตรวจหมออะถูกป่ะ
ใช่ครับแต่แค่ว่าหมอเนี่ยอาจจะให้งดน้ำด้วย
คล้ายๆกันเลยใช่ป่ะ อ่า
นะครับแล้วก็สุดท้ายเลยคืองดคาเฟอีนครับ เพราะว่าอันเนี้ยมันจะเป็นสิ่งที่เป็นปัจจัยรบกวนในการเกิดกรดแลคติกด้วย แล้วก็จะรบกวนในเรื่องของระบบเมตาบอลิซึมในร่างกายเรา
โอเคงั้นวันนี้ฝากด้วยนะครับภูมา
ได้เลยครับผม
โอเคครับอ่ะ
เย็นนี้เอาไง แต่มันทาสีใหม่โคตรดีอะนะไอ้วันที่ถ่าย
เย็นนี้เอาไงคืออะไร
วิ่ง
ครับ
แล้วสวนลุม
เนี่ยแถวนี้พี่เต้นเก็บอาราบิกอยู่ จริงๆเรื่องเรื่องจริงนะไม่ได้เรื่องเลย
สวนลุมเต้นโคตรเก่งอ่ะกับ
โอ้อยากมากเลย
โอเค
สวนจตุจักร
นี่ตอนนี้เป็นดาร์ธเวเดอร์เลยนะ
อยากมากแถวนี้แม่งมีอยู่ที่เดียวเองอ่ะ
แต่ว่า
พอมันเล็ก
อะไรครับอะไรครับ
เต้นนิดหนึ่ง
พี่ต้อมสัญญา
โอเค เออเหมือนตัวอะไรทุกอย่างไม่รู้อ่ะ อ่าโอเค
อันนี้ลอง
ดีนะวันนี้คนในสนามไม่เยอะไง
ลองกระโดดกระโดดหันหน้าไป รู้สึกว่ามันจะหลุดอะไรไหมครับ
ไม่หรอกไม่หรอกได้อยู่ได้อยู่
แล้วก็มัน บังตาหรือว่า
ไม่ไม่ไม่ได้อยู่ได้อยู่
อัดแน่นไปไหม
โอเคได้ได้
โอเค
รอชมนะครับเดี๋ยวจะไปเริ่มแล้ว
เออนะฮาเลยโถ
เออเป็นไงหา
นี่ครับ
ไหวนะพี่
ฮะ
โอเคอยู่ปะ
สบาย
ครับผม ไม่มีเสียงลมหายใจเนี่ยแน่นอน
อะไรนะ
ไม่มีเสียงลมหายใจเลย
หน้ากากบังอยู่
หน้ากากบังอยู่ไม่ได้ยินไง
หกสี่ศูนย์มุมธงมุมนี้ครับ เริ่มตึงละ
น้องยังเหนื่อยเลย
เป็นไงโพล่า อืม ปลอมมาก
ปลอมไหม
<laughs>
อะไร ก่อนได้ไปเล่นไปแสดงโฆษณา
เดี๋ยวไปห้าถ้วนตรง
ไปพี่
ฮะ
นู้น ห้าถ้วนตรงนู้น
คืออย่างนี้ไป
ใช่ครับ
วิ่งครึ่งเดียวหรือว่า
ใช่ไหม
อ่าสองรอบใช่
รอบครึ่ง
ฮะ
ใช่ครับไปตามคนล่างเดียว
คือวนไปนี่แล้วก็ไม่จบตรงวนใช่ไหม
ใช่ครับตามคนล่างเดียว
ฮะเท่าไหร่นะ
ห้าถ้วนครับ
ห้าถ้วน รอบสองค่ะ
ไปครับ
เฉย
มามาลูก
อ่ะดูค่าหน่อยครับ
ตึงละ
โอ้ย ใกล้ละ
ด่านดียังวะ สวยเลย
รอบสุดท้ายเริ่มทิ้งห่างนะครับ วิ่งยังไงให้ pacer นำครับ ไปลุยๆพี่ สุดท้ายครับพี่
นิดเดียวครับนิดเดียว นิดเดียวคุณเบิร์ดนิดเดียว เยี่ยมครับ
เป็นไงคะเพจสามที่เราคุยกันไว้
ไม่ต้องมาคุยกับผม
ทำได้ตามตามเป้าไหมคะ
ไม่ต้องมาคุยด้วย ไม่ต้องมาคุยด้วย
test ใหม่จริงแม่งโกรธกูมั่งอะ พีวงพีโวไม่โพสให้แล้วอะไรเงี้ย
เอาลืมกด record
เป็นไงครับ
อะไรนะ
เป็นไงครับ
ลืมกด record
ลืมกด record test ใหม่นะ
น้องลากเพชรห้า ห้าถ้วนอ่ะ นี่หมดเลยใช่ไหมพอแล้วใช่ไหม
หมดแล้วครับผม
ควรพอควรพอเดี๋ยวมาคุย
โปรโตคอลคือต้องตาม pacer ให้ทัน
โอเคไม่กูตามไม่ทัน
ใช่ แล้วก็ตอนนี้ค่า lactate threshold ครั้งที่สองเนี่ยมันมันขึ้นละ
เออ
อ่ะถือว่าได้โซนครบ
อ่า
หมดแล้วครับ
โอเค
ใช่
เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าใครแบบวิ่งอย่างอย่างน้องเออในวิ่งสามก็คือต่อ
ต่อ
สี่ต่ออีกรอบ
ใช่ ใช่ครับ
จะถึงจุด maximum เลยครับ
โอเค เนี่ยแม็กซิมัมแล้ว
ก็ก็จริงๆต้องวิ่งจนสภาพประมาณนี้ครับ คือไม่ไหวแล้ว ถ้าถ้าน้อง test น้องก็ต้องจนไม่ไหวเหมือนกัน
เอาไม่ไหวเหมือนกันใช่ไหมโอเค ฝากทิ้ง เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวอีกเขาบอกว่าประมาณวันสองวันเพราะว่าต้องไปใช้ ในการตรวจวัดค่าออกมาเพื่อจะเป็นตัวเลขทั้ง วี ทู Max แล้วก็ Threshold เนาะเดี๋ยวเราเอามาให้ทุกคนได้ดูกันหลังจากที่เราได้ตัวเลขจากเขาแล้วว่าจะเป็นยังไงบ้าง
Day two.
ก็ผลตรวจเมื่อวานนะครับ เอาเรื่องแรกก่อนเรื่องของ วี โอ ทู Max นะครับ วี โอ ทู Max เนี่ยจะเป็นค่า อัตราการใช้ออกซิเจนสูงสุดนะครับ ซึ่งถ้ายิ่งสูงเนี่ยก็ยิ่งเป็นตัวชี้วัดถึงเรื่องความฟิตในเรื่องของการออกกำลังกายแบบ endurance แล้วก็เป็นตัวชี้วัดในเรื่องของความยั่งยืนของชีวิตนะครับ เมื่อวานนะครับ test จนถึง max speed สิบสอง กิโลเมตรต่อชั่วโมงหรือว่า pace ห้าถ้วนนะครับ วี โอ ทู Max เนี่ยอยู่ที่ สามสิบเจ็ดจุดหก นะครับ แล้วก็ ตัว Max Heart Rate ที่ดันขึ้นไปสูงสุดเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า beat per minute นะครับ แล้วก็ในเรื่องของ การหายใจสูงสุดเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า ลิตรต่อนาที ทีนี้พอเอาค่าพวกนี้มาเทียบกับเกณฑ์อายุแล้วก็เพศนะครับ เรื่องแรกเลยเรื่องของ วี โอ ทู Max สามสิบเจ็ดจุดหก ถ้าเทียบกับเกณฑ์เนี่ย จะสังเกตว่าถ้า อายุ สี่สิบ นะครับ เพศชาย ต่ำสุดเลยในเรื่องของโพแย่ที่สุดเลยครับ จะอยู่ที่ สามสิบแปดจุดห้า นะครับ ซึ่งของพี่เบิร์ดเนี่ยจะอยู่ที่ สามสิบเจ็ด ซึ่งถ้าเกิดเทียบกับตารางครับ แน่นอนว่ามันจะต่ำกว่าเกณฑ์ แต่ว่าด้วยเรื่องของ วี โอ ทู Max อะครับ มันจะประกอบในเรื่องของสมรรถภาพปอดการหายใจนะครับ แล้วก็สมรรถภาพหัวใจ นะครับ ซึ่งพอมาดูในเรื่องของการหายใจครับ สูงสุดเนี่ยจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า ลิตรต่อนาที ซึ่งถ้าเทียบกับเกณฑ์แล้วเนี่ย เกณฑ์บุคคลทั่วไปนะครับ จะอยู่ในช่วง เจ็ดสิบ ถึง หนึ่งร้อยสิบ ซึ่งพี่เบิร์ดเนี่ยทำได้เลย ซึ่งทำได้เลยเกณฑ์ ทำได้เลยเกณฑ์ตั้ง ตั้ง สิบ ถึง ยี่สิบ หน่วยนะครับ ก็คือด้วย ด้วยคนทั่วไปอะครับ ถ้าคนที่ healthy สุขภาพดีเนี่ย หายใจสูงสุดต่อนาทีเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบ ถึง หนึ่งร้อยสิบ ก็ถือว่าเป็นคนที่ฟิตละ แต่พี่เบิร์ดเนี่ยทำได้ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า ลิตรต่อนาที ซึ่งเหนือกว่าคนทั่วไปอีกที่สุขภาพดีนะครับ ตีความว่าสมรรถภาพปอดเนี่ยดีมากนะครับ แล้วก็ในเรื่องของการบีบตัวหัวใจเนี่ย เมื่อวานเนี่ยขึ้นไปสูงสุดอยู่ที่ ยี่สิบสาม มิลลิลิตร ต่อครั้งนะครับ ไอ้เลข ยี่สิบสาม เนี่ยมันบอกอะไร อันนี้จะเป็น guideline ของ American Heart Association หรือว่า กระทรวงเกี่ยวกับเรื่องหัวใจของอเมริกาครับ เขาก็จะมาดูว่าหัวใจเต้นหนึ่งครั้งเนี่ยสามารถส่งค่าออกซิเจนไปเลี้ยงทั่วร่างกายได้กี่ มิลลิลิตร นะครับ ซึ่งเขาได้ทำงานวิจัยเก็บกลุ่มตัวอย่างมา สองร้อย กว่าคนเนี่ย คนที่สุขภาพดีครับจะอยู่ที่ประมาณ สิบสอง มิลลิลิตร ต่อบีบ ก็คือปั๊มเลือดหนึ่งครั้งเนี่ยสามารถส่งออกซิเจนได้ สิบสอง มิลลิลิตร แต่พี่เบิร์ดเนี่ยทำได้มากกว่าเขาสองเท่าก็คือ ยี่สิบสาม มิลลิลิตร ซึ่งตีความได้ว่าสมรรถภาพหัวใจเนี่ยทำได้ดีมาก ทำได้ดีมากนะครับ แต่ว่าทำไมไอ้เรื่องของ วี โอ ทู Max เนี่ยมันถึงยังต่ำกว่าเกณฑ์ใช่ไหม ซึ่งจะสังเกตว่าเนี่ยครับไอ้หน่วย วี โอ ทู Max เนี่ยมันคือ มิล ต่อกิโลกรัมน้ำหนักตัวต่อนาที ตอนเนี้ยไอ้ต่อนาทีในการหายใจเนี่ยมันทำได้เลยเกณฑ์ละ แล้วก็ไอ้การบีบตัวหัวใจที่เป็นหน่วย มิล เนี่ยวันเนี้ยก็ทำได้เลยเกณฑ์ละ สังเกตไหมว่า มิล ก็ดี การหายใจต่อนาทีก็ดี แล้วทำไมมันยังต่ำ นี่แหละครับ หน่วย เค จี ใช่ ซึ่งถ้าอยากจะให้ วี โอ ทู Max เพิ่มขึ้นนะครับ แนะนำว่าอาจจะต้องลดน้ำหนักตัวให้ให้น้อยกว่านี้เพื่อที่จะได้มีตัวหารเนี่ยที่น้อยลงนะครับ ถามว่าวันนี้ฟิตไหมอ่ะ ฟิตโหทะลุเกณฑ์เลยวันนี้ฟิตทะลุเกณฑ์แต่แค่ว่าเราเนี่ยยังยังแบกแบกภาระส่วนเกินอ่ะที่เยอะไปหน่อยนะครับ ใช่อ่ะครับทีนี้เราก็จะมาดูรายละเอียดในเรื่องของ performance ในขณะวิ่งนะครับ ตัวแรกเลยในเรื่องของสมรรถภาพหัวใจ เส้นสีเขียวๆตรงนี้ครับคือการบีบตัวหัวใจที่ผมบอกเลยก็คือบีบตัวหนึ่งครั้งสามารถส่งออกซิเจนได้กี่ มิลลิลิตร นะครับ แล้วก็สี ส้มๆตรงนี้คืออัตราการเต้นของหัวใจ จะสังเกตว่าในตอนเริ่มอะครับ ตั้งแต่เดินจ็อกกิ้ง warm up สองเส้นเนี้ยมันขึ้นคู่ขนานกันไป หมายความว่าหัวใจบีบตัวถี่ขึ้นถี่ขึ้นถี่ขึ้น ปริมาณเลือดก็ค่อยๆเป็น slope ขึ้นไปขึ้นไปนะครับ แต่พอถึงจุดหนึ่งอะครับ จุดที่ heart rate หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด ครั้งต่อนาที หัวใจบีบตัวได้ ยี่สิบสาม มิลลิลิตร กับ heart rate อยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด ครั้งต่อนาที หัวใจก็บีบตัวได้ ยี่สิบสาม มิลลิลิตร เท่าเดิม เหมือนกับว่าตั้งแต่ ความเร็ว สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงหรือว่า pace หก ไปจนถึง max speed สิบสอง กิโลเมตรต่อชั่วโมงหรือว่า pace ห้า เนี่ย หัวใจต้องทำงานหนักมากขึ้น เพื่อที่จะส่งปริมาณออกซิเจนเนี่ยไปเลี้ยงทั่วร่างกายได้ในปริมาตรเท่าเดิม นะครับ ซึ่งตรงนี้ไม่ได้หมายความว่าหัวใจอ่ะมีปัญหาหรือว่าเป็นโรคอะไร แต่ว่าอาจจะต้องมาดูว่าโซนสูงตรงนี้ครับ ตั้งแต่ pace หกจนถึง pace ห้าเนี่ย เราอาจจะ ให้ชั่วโมงบินมัน มันน้อยไปหน่อย มันเลยทำให้สมรรถภาพหัวใจเนี่ยไม่ได้พัฒนาตามกับความหนัก แล้วก็เรื่องต่อไปครับ ในเรื่องของปอดการหายใจเนี่ย เอ่อ เส้นสีส้มๆ คือความถี่ในการหายใจ เส้นสีเขียวๆเนี่ยคือปริมาณอากาศที่เข้าปอดนะครับ จะสังเกตว่า สองกราฟเนี้ยมันจะไม่ได้ขึ้นคู่ขนานสวยเหมือนกับ กราฟหัวใจ ซึ่ง สีส้มๆเนี่ยคือความความถี่ในการหายใจใช่ไหม คือเดี๋ยวมันก็ สามสิบเอ็ด ครั้ง เดี๋ยวมันก็ สี่สิบสี่ ครั้ง สักพักมันก็จะลงมา สามสิบแปด ครั้งบ้าง สามสิบเอ็ด ครั้งบ้าง ห้าสิบ ครั้งบ้าง หมายความว่าความถี่ในการหายใจเนี่ยมัน ไม่ได้หายใจถี่เป็นจังหวะที่สม่ำเสมอ เพราะเดี๋ยวมันก็หายใจถี่ เดี๋ยวมันก็หายใจช้าบ้าง นะครับ มันเลยส่งผลให้เส้นสีเขียวอะครับ คือปริมาณอากาศที่เข้าปอดเนี่ย มันก็สวิงตาม เดี๋ยวขึ้น เดี๋ยวลง เดี๋ยวขึ้น เดี๋ยวลง เดี๋ยวมันก็ขึ้นไปพีคบ้าง เดี๋ยวมันก็ลงมาต่ำบ้างนะครับ ซึ่งตรงนี้อาจจะต้องลองโฟกัสตัวเองว่า อาจจะให้แบบหายใจเป็นจังหวะที่ดีมากขึ้น หมายความว่าหายใจให้มัน ลึกๆ แล้วก็หายใจออกแบบถี่ๆสม่ำเสมอครับ เพราะว่าถ้าอากาศมันเข้าปอดได้ไม่สม่ำเสมอ แล้วก็ไม่เป็นจังหวะเนี่ย มันก็ส่งผล ต่อการลำเลียงแก๊สออกซิเจนน่ะที่จะไปเลี้ยงทั่วร่างกาย ได้ อันนี้ก็จะจบไปในเรื่องของ VO2max นะครับ ส่วน หน้านี้จะเป็นในเรื่องของการเจาะ Lactate นะครับ ก็ กราฟเนี้ยครับก็จะไล่ตั้งแต่ pace สิบสองมาจนถึง pace ห้านะครับ ซึ่งเราก็จะได้โซนแบ่งออกมาเป็นสองโซนก็คือเป็น แอล ที หนึ่ง หรือว่า Lactate Threshold ที่หนึ่งนะครับ ก็คือตอนที่เราเริ่มออกกำลังกายครับ baseline เนี่ยมันอยู่ที่ หนึ่งจุดแปด มิลลิโมลนะครับ แล้วก็ค่อยๆเพิ่มความเร็วไปเรื่อยเนี่ย ค่ามันก็จะค่อยๆเพิ่มจาก หนึ่งจุดแปด เป็น สอง สอง เป็น สี่ สองจุดสี่ ครับ อันนี้จะเป็นจุดแรกที่กรดแลคติกในเลือดเนี่ยมันมีการเพิ่มขึ้นที่มัน เอ่อ เขาเรียกว่าเป็นจุดที่มันหักเหนะครับ ซึ่ง แอล ที หนึ่ง เนี่ยผมก็จะให้เป็น เอ่อ โซนสอง หรือว่าเป็นโซนแอโรบิก จะอยู่ที่ pace เจ็ดครึ่ง นะครับ ซึ่งผมว่ามันก็ ก็ตรงกับที่ซ้อมตอนนี้อยู่ละ ครับ แล้วก็พอเพิ่มความเร็วไปเรื่อยครับ จาก เจ็ดสามศูนย์ ไปจนถึง เอ่อ หกสี่ศูนย์ หกถ้วนนะครับ จนมาถึงประมาณ ห้าสี่ศูนย์ เนี่ย เอ่อ ตัวกรดแลคติกของเราเนี่ยมันเริ่มหักเหขึ้นเป็น สี่ มิลลิโมล หรือเรียกว่า lactate threshold ที่สองนะครับ ซึ่งไอ้ lactate threshold ที่สองเนี่ยก็จะเป็น pace ที่ใช้ซ้อมสำหรับการวิ่ง เอ่อ tempo นะครับ วันนี้จะอยู่ที่ pace ห้าสี่สาม ใช่ วันนี้อาจจะต้อง วิ่งให้เร็วขึ้นหน่อย ก็คือหมายความว่าจะต้องเหนื่อยขึ้นละตอนนี้ <laughs> เพื่อให้มันพัฒนา เอ่อ ศักยภาพของหัวใจด้วย แล้วก็ในเรื่องของปอดด้วยครับ ใช่ครับ แล้วก็วันนี้ max max speed อะ pace ห้าถ้วนนะครับ ซึ่งผมก็จะ ให้โซนมาเป็นดังนี้ครับ ก็คือโซน warm up เนี่ย หรือว่าวิ่ง recovery อะครับ อาจจะให้วิ่งอยู่ที่ pace แปดสามสี่ นะครับ แล้วก็ วิ่ง เอ่อ โซนสอง ที่จะเป็นขอบล่างสุดเลยเนี่ย จะอยู่ที่ เจ็ดห้าสาม หรือว่า เจ็ดจุดหก กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ แล้วก็วิ่ง easy เนี่ย วันนี้ก็อยู่ที่ เจ็ดสามศูนย์ อย่างที่บอกไป ส่วน tempo ครับ ผมก็ให้เป็นสองโซน ก็คือ อ่า ขอบล่างเลย ก็คือเป็นหกถ้วน ก็คือเป็นโซนที่พี่เบิร์ตซ้อมในตอนเนี้ย หกถ้วน ส่วน tempo ที่เป็นขอบบนนะครับ วันนี้จะอยู่ที่ pace ห้าสี่สาม นะครับ ที่โซน tempo อะครับ มันเป็นจุด lactate threshold ที่สอง ซึ่งหมายความว่าร่างกายเราครับ จะใช้พลังงานจากคาร์โบไฮเดรตอะ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ซึ่งพลังงานจากคาร์โบไฮเดรตในร่างกายเราครับ มันมีปริมาณที่ค่อนข้างจำกัด มีแค่แบบ สองพัน ก็ ก็หมดไปครับ ซึ่งแนะนำว่าถ้าจะซ้อม tempo ครับ ควรจะโหลดพลังงานเข้าไปก่อน ในรูปแบบของคาร์โบไฮเดรตนะครับ ซึ่ง เอ่อ Pace ห้าสี่สามเนี่ยมันจะอยู่ที่ประมาณ สิบจุดห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ซึ่ง จะใช้พลังงานจากคาร์โบไฮเดรตนะครับ แปดร้อยห้าสิบ แคลอรี่ต่อชั่วโมง ซึ่งซ้อม tempo ครับ สามโล สี่โลเนี่ยใช้เวลาเต็มที่ประมาณสักครึ่งชั่วโมง ก็หารครึ่งไปครับ เพราะฉะนั้นแล้วก่อนจะซ้อม tempo ครับ ควรจะโหลด พลังงานเข้าไปก่อนให้ได้อย่างน้อยสัก สี่ร้อย จนถึง สี่ร้อยยี่สิบ แคลอรี่ ก่อนซ้อม นะครับ เอ่อ interval ลงคอร์ดนะครับ จะอยู่ที่ pace ห้าถ้วนนะครับ ถ้าวิ่ง เอ่อสองรอบสนาม แปดร้อย เมตรเนี่ยจะอยู่ที่ สาม นาที สิบสอง วิ ส่วนถ้า สี่ร้อย เมตรนะครับ จะอยู่ที่ หนึ่ง นาที สามสิบหก วิ นะครับ ซึ่งการโหลดพลังงานก็เช่นเดียวกันครับ ต้องโหลดคาร์โบไฮเดรตเข้าไปก่อนซ้อมนะครับ ชั่วโมงหนึ่งใช้ หนึ่งพันหนึ่งร้อย แคลอรี่ ครึ่งชั่วโมงก็ใช้ประมาณ ห้าร้อยห้าสิบ แคลอรี่นะครับ เนี่ยแหละครับ ก็ ข้อมูลที่ได้ก็จะประมาณนี้ครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะส่ง report ให้อีกทีว่า เอ่อ VO2max เป็นยังไง สมรรถภาพปอด สมรรถภาพหัวใจ ตามเกณฑ์ เลยเกณฑ์เป็นอย่างไรนะครับ แล้วก็สรุปในเรื่องของ pace ในการซ้อมให้ครับ
เป็นไงบ้างครับทุกคนสำหรับคลิปนี้เนาะสำหรับการทดสอบตัว VO2Max แล้วก็ทดสอบตัว Lactate Threshold เนาะโดย PREVO นะครับเขาเตรียมมาให้เราแบบนี้เลย ถ้าใครสนใจนะก็ทักไปที่ทางแฟนเพจของ PREVO ได้เดี๋ยวผมขึ้นไว้ด้านข้างนี้ให้นะครับ ทีนี้แหละผมก็จะดูแหละว่าในการซ้อมโซน สอง ของผมเนี่ย ผมจะต้องวิ่งความเร็วอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่เนาะ แล้วก็ที่สำคัญเขามี pace tempo ให้ด้วย เฮ้ยเหนื่อยเหมือนวันเนี้ยวันนี้ก็วิ่งมาเหนื่อยมากเลยครับ โอเคนะ ถ้าชอบคลิปนี้ครับ ฝากทุกคนช่วยกดไลค์กดแชร์ให้คลิปนี้ด้วย แล้วก็อย่าลืมกด subscribe ช่องเราด้วยวิ่งไงอ้วนนะครับ ทั้งช่องทางแฟนเพจ Facebook ช่องทาง YouTube ช่องทาง TikTok ใช้ชื่อเขาด้วยกันวิ่งไงอ้วน อย่าลืมกด subscribe และกดติดตามด้วยนะครับ วันนี้เหนื่อยมาก ไปละ บ๊ายบายแล้วเจอกันใหม่